โอ้อากาศร้อนแห้งมากมื้อนี้ อืม น่าจะตัวเล็กนะครับตัวนี้ ปลาเยอะครับ น้องนี่ปลาลายวะ เขาบอกว่าจะกัดมีคนลงมา ห้อยลงมานี่นะ เป็น น้องขางทางครับ แต่ว่าสิลงยากแน่ทั้งนั้น หน้าทางลงยากหก โดนนะครับตัวนี้ เอ้ย เฮ้ยใสสวยครับตัวนี้ครับ แต้มสองนะครับน้องนี่ นะครับ โอ้ ตาสวดเลย นะครับอีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่สองครับ นู่นมาถึงวะมุมนั้น โดนครับ ตัวเล็กครับตัวเล็ก แต้มที่สามนะครับ ขี่หน้าขี่ โดนครับ ตัวน้อยๆ ช่อนป๊อกช่อนป๊อก โดนครับ มีไซส์ครับ ใส่สวยครับตัวนี้ เต็มปาก ดึงเลยครับโอ้โหกระชากไปเลยวะ เฮ้ยหลุด โดนครับ โอ้บัดตัวหน่อยๆยังสิพายุดีครับ ตัวน้อยๆนั่นอยู่ดีครับอู้เสียดายครับเมื่อกี้ถ่ายบ่ทันครับ โอ้โห ใส่ง่ายเลยครับตัวนี้ มึงเตอะ ซ้ำฝ่ามือผมเลยครับ เมื่อกี้ซ้ายเขาครับ อย่ารีบครับ ใส่ครับ งานเมื่อกี้ครับไปประมาณสามชั่วโมง มีมีใส่นี่ เฮ้ย ให้กูกวดดีครับ ได้สิบแต้มครับมื้อนี้ สิบแต้มพอดี มีใส่งามครับมื้อนี้